ฟังไล่แซกหวานๆจากผมเองครับผม เพราะว่าผมมีไผคบกันเล่นผู้เดียว เพิ่นว่าสุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขเมืองคนมีแต่กินกับนอน ผู้ใดกินเราบ่ฟ้อนผู้นั้นถึกเราปอบด้วยครับเด้อ เอ้า เอ้าเอ้า เอาเด้อผู้แก้มปล่อยลอยเอาเด้อผู้แก้มปล่อยลอยมีความถอยละใจอายบ่ถอนสาวอุดรอายมากขอแน่ฮักน้องแท้สาวเมืองขอนแก่นแก้มเป็นแว่นละสาวกาฬสินธุ์ฮักจนวินฮักสาวเลยพุ่นฮักจนวุ่นละของพระโสฮักแตงโมของน้องหวานนี้ เอ้า เอาฮานี่เอาฮานี่รอยเอ็ดพุ่นสาวสาไม่หลายสาลาคำแห่งงามเหลือล้นสาวอุบลหุ่นหนีว่าคอยละสลิดว่าอย่าเห็นน้องฮักจริงชอบสิ่งสาวมุกดาหารชอบเที่ยวงานสาวเมืองอำนาจสาวโคราชคิวงามปานไข่บูลีลำซีสะเกตอยากได้อยากได้โอ้ยนางน้องหวมนอน น้องพรใหญ่ไอ้ายตกหลุมน้องพรใหญ่ไอ้ายตกหลุมสาวชัยภูมิละน้องบัวลำพูสมตุละน้องไข่คนโก้สมตุละน้องไข่คนโก้พี่ฮักน้องโบสาแก้วสุดใจโอ้สาวสกลยังห่วงใยโอ้สาวสกลยังห่วงใยแล้วพี่ฮักดวงใจสาวนครพนมพี่ขอชัยชมทั้งยี่สิบจังหวัดพี่ขอชัยชมทั้งยี่สิบจังหวัด เอ้า เอ้า สอยสอยหมอลำซิงต้องคู่กับสอย สาวซ้ำหน่อยบ่หูจักแม็กกี้ กะซาง อันนั้นเด้ออันนั้นเด้อเป็นแฟนนี่ละของพี่ทั้งเหมือนเศร้าจังหวัดในฮักเต็มใจอ้ายฮักบ่ใหญ่คือกบตนฟังจนบ่หวังสิตนหุ่นเตีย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 สิขอติดหัวสาวฮักเจ้าเจ้ายิ่งกว่าแนวใดตัดสินใจอยากแนะนำไปบ้านแต่อายาละบิดาน้องดาปันนาเอ้ยน้องดากว่าแค่หน้าบ้านดาน้องบนน้องบนเอ้ยน้องบนเด้อดังเด้อละเด้อเด้อนางเด้อเอ้า เอ้า ชัดจ้า เอ้า ชัดจ้ <laughs> สิมีให้เบิ่งกันแล้วกันนะครับ กะอ่าสิว่างได้ละเฮ้ย
สวัสดีครับน้องบอม
เอามาอีกแล้วแต่เพิ่นนี่
โอ้ยเนาะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วน้องบอมก็มาอีกแล้ว
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ส่งครีมกลางคืนกับกลางเว้นมาให้
ครับผม
นะครับเจ้าก็ต้องเขียนอักษรเบลไม่ข่อยเด้อบัตรรุ่นเด้อ <laughs> ว่าสิเอากลางคืนให้กลางเว้น
แมนครับช่วงนี้คนที่เขามาเบิ่งไลฟ์สดครับขอคนละแชร์นะครับผมขอคนละหนึ่งแชร์หรือหลายก็นั่นก็ได้นะครับผม
ครับผมคนละแชร์ คนละแชร์ ครับผมเดี๋ยวจักหน่อยเอาน้องก็สิมาให้ความสุขสิมามอบความสุขให้พี่ให้น้องได้ฟังกันนะครับ อีกสักหน่อยท่านสิได้พบกับนักร้องจากซาวมีแหงเรคคอร์ด
ใช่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 
<laughs> ไม่ใช่ใช่ปันผู้ลังคนแต่
ไผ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 
<laughs> ปอนพิรดีเห็นไหม
ท้องฟ้าโปรดโปร่งครับแม็กกี้บ่ได้ไปเก็บผายเมียดอกมื้อนี้
ไม่ใช่ <laughs> ครับ โอ้แมนบอบ่ได้เก็บบ่มือนี่
ไม่พี่เอ็ดดี้แม้ว่าดังมวนดังดีดังแสบดังนัวใช่ปะ
เออ เออเออ
เอากับเมียนำในหยังเฮา
<laughs> จังหวะส่งคืออยู่ <laughs> อยากได้ไปไว้จักโตอยู่นี่ แต่ว่าเสียดายมิกเพิ่นมันเป็นอันดิจิตอลแหมเฮ็ดนำบ่เป็น ซั่นเด้เฮ็ดบ่เป็น แต่ว่าค้ำค้ำบ่ได้ว่า เอ็กซ์ สามสิบสอง ไว้เฮ็ดจั่งใดซั้นเดะ
แม็กกี้
ครับ
แฟนครับขอเลขบัญชีอาจารย์แม็กกี้หน่อยค่ะว่าซั่น
โอ้ ขอเลขบัญชี เบอร์โทรบ่ต้องเนาะ <laughs> ขอเลขบัญชีบ่ครับ
ครับผม
ผมขออนุญาตอ่าบอกนะครับ บอกแต่ว่าผมไม่ไม่เขียนนะนะครับ ผมไม่เขียนนะครับ ไม่ไม่ไม่ปักหมุดนะครับอ่าเดี๋ยวจะบอกนะครับ เตรียมตัวเอาปากกาสมุดดินสอหรือว่าโทรศัพท์มาจดได้เลยนะครับ เก้าแปดหกศูนย์สองเก้า สองสองศูนย์ห้า ครับผม เก้าแปดหกศูนย์สองเก้าสองสองศูนย์ห้า เก้าแปดหกศูนย์สองเก้า สองสองศูนย์ห้า ธนาคารกรุงไทยครับผม ธนาคารกรุงไทยเด้อนะครับ ชื่อนายจิตรการเมืองดานะครับ ผมสิบ่ปักหมุดให้เด้อครับเด้อนะครับ เพราะว่าให้ทุกท่านเป็นปริศนา <laughs> หรือว่าสิทักเฟซมาหาผมก็ได้นะครับ ทักเฟซมาหาน้องแม็กคีย์บอร์ดสายนิ่งนะฮะ น้องแม็กคีย์บอร์ดสายนิ่งนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ <laughs>
น้องแม็กกี้ครับ
จ๋า
แฟนครับพี่มาเรีย
พี่มาเรีย
พี่มาเรียก็เข้ามาชมด้วย
โอ้ สวัสดีครับพี่มาเรียครับ
เพื่อนบอกว่าให้น้องป๊อปกับน้องแม็กกี้
ครับ
featuring กันหน่อย
<laughs>
เร็วๆนี้ครับพี่เดี๋ยวกำลังเข้าห้องอัดกันอยู่ครับ
ครับครับเดี๋ยวจะมีเพลง featuring นะครับ พี่มาเรียใจเย็นๆ
ใช่ครับผม
พรุ่งนี้เราก็จะทำดนตรีแล้วนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีเวลาว่างนะครับ มีวันหนึ่งนะครับ การเสียอาศัยอาจารย์เอ็ดดี้ให้เก้าเนี่ยละ
แมนแมนครับผม
<laughs> เมื่ออื่นผู้เฮ็ดดนตรีเนี่ยล่ะเพื่อนนี่ล่ะนะครับ ตอนนี้นักร้องรับเชิญเขากำลังกินเนื้อย่างรับประทานอาหารอยู่
ศิลปินครับข้างครับวันนี้
ครับ มีจักคนศิลปิน
ยกเว้นนักร้องเสียงฮิปฮอปป๊อปอินดี้สมายเพราะว่าต้องเก็บเสียงไว้เข้าห้องอัดนะครับ
ป๊อปที่สมายเพราะว่า <laughs> ฝุ่นล่ะน้ำรู้สึกว่าน้ำเย็นแกกินบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
กินบ่ได้กินบ่ได้
โอ้ย่านหยังคือกินบ่ได้
เมียสิดา
<laughs> เป็นหยังเขาให้ฝึกบ่
แมน
โดเรมีเขาใส่โดเรมีถือขี้บ่
เด้อ
<laughs> ปวดเนาะคักเนาะ เออ
เพราะว่าไม่แฟนนี่ก็คือเป็นเป็นอันนั้นได้ไหมกี้เป็นผู้สนับสนุนลงทุนในทุกอย่างเนี่ย
นะครับผม เป็นยัง โอ้
ค่าน้ำมันรถเที่ยวขึ้นไปเที่ยวขึ้นมานี่แหละ
โอ้ยคักเนาะ
เพิ่นควบคุมระบบโอ้ยยามมื้อเช้าต้องตื่นถูกมั้ย ซ้อมเสียงเพื่อเพลงนี้โดยเฉพาะเลย
สอบเสียงเพื่อเพลงนี้โดยเฉพาะ โอ้โผดเนาะต้องมาอ่านเอาเพลงนี้โดยเฉพาะเลยเนาะ
แมนครับขอบพระคุณพี่เอ็ดดี้มากนะครับ
ครับผมเอาฟังอีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับในช่วงนี้ครับผมเป็นเพลงสบายๆนะครับผม ร้องผิดพลาดขออภัยนะครับถ้าผิดใจอย่าดึกเกือบลอยมาก็แล้วกันนะฮะ มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากูที่เคย มันพยายามตามรักสาวเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตายจงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจเราเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมต้องเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง แต่ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ก็ฉันนั้นเป็นวานที่เคยเดินน้ำตายแต่สุดท้ายแหลกลงไปใต้ทะเล ขอเสียงขากถุยโอ้ ปรบมือให้ด้วยนะครับ ดูฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแต่บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนระบมโดยพิษร้ายที่เอาหอใส่เลยจากปากเธอ ปากบอกว่ารักใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเกยตื่นตายแต่ฉันคงต้องยอมให้เธอ กลืนน้ำร้ายด้วยคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื่นน้ำตาย แหลกลงไปใต้ทะเล รักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวานที่เคยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะ ฟังผลงานเพลงจากผมก็แล้วกันนะฮะในช่วงนี้นะฮะ แม็กกี้ครับผม <laughs> คนน่ารักด้วย รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ก็ฉันนั้นเป็นวานที่เกยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ก็ฉันนั้นเป็นวานที่เกยตื่นน้ำตายก็สุดท้ายต้องมาตายเพราะรักเธอ ขอบคุณครับ โอ้โหสุดยอดมากเลย รู้สึกว่าร้องสามเพลงนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าอาจจะหอบบ้างนิดนึง <laughs> เพราะว่าสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับกินน้ำเย็นมากไปหน่อย สงสัยจะเลิกดื่มน้ำเย็นเหมือนนักร้องเสียงฮิปฮอปแล้วแหละ นะครับศิลปินรับเชิญตอนนี้พร้อมยังครับผม เออจะอ้าวเสียงไหมเสียงมาหน่อยอุบาทแท้ ครับผมตอนนี้
มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้
ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วติ
เฮ้ยผู้งามครับ
เฮ้ย บ่เป็นธรรมดาที่เขาต้องเปิด
แมนน้องสาวเฮาบ่ธรรมดาขอเศร้าขอเศร้าจริงๆเลย
เปิดโตเขา เออ เศร้าจริงๆเลยมันวะ
แมนครับ
โอ้เดี๋ยวเราสิเปิดโตยังเป็นทางการเลยเปิดโตแบบยิ่งใหญ่อลังการเลย นะครับ <laughs> ขอบคุณพี่น้องครับต้องแชร์ก่อนนะครับพี่น้องตอนนี้ดูกี่คนครับผม โอ้โหพี่น้องเบิ้ง โอ้ นะครับเอาหอดหนึ่งพันเร็วๆนะครับผมในช่วงนี้นะครับโปรดกรุณาเข้ามานะครับถ้าไม่เข้ามา นะครับผมพี่น้องครับตอนนี้ศิลปินของเรามาถึงกันแล้วนะครับท่าน ซาวิแห่เรคคอร์ด ร่วมกับ เกาหลงหมูกระทะ เครื่องเสียงดีเวทีมาตรฐานเอ็ดดี้มิวสิก ภูมิใจ เสนอ นักร้องจากค่ายซาววิแห่เรคคอร์ด พบกับ นักร้อง เอกลักษณ์มีหน้าตา ฟอร์ด พิชชา เขามาแล้วครับท่าน นักร้องเสียงบรรเจิดฟอร์ดพิชชาครับท่าน
คนซาเบิดบานมือไอมันกับน้องปีกลายสินสอดวาดไว้ ท้องสองบาทค่าดองครึ่งแสนรอนัดวันแต่งชาวบ้านคือต่อรอวันผูกแขน
ผู้ใดอ่ะผู้ใดอ่ะ
จะสองปีผ่านแล้วเด้อแฟนยังหาวันแต่งงานบ่พอ ไอเปลี่ยนที่ท่าหรือว่าหาเงินบ่ทัน งานแต่งเป็นมันใจน้องวันเมื่อเปลี่ยนพอสอ พ่อหน้าผู้ใด ก็ทำไทยในวันแล้วบ่ ขึ้นหาคำตอบบ่พอได้แต่รออายมาร่วมทาง เพื่อนมันที่ลา เขาแต่งไปแล้วหลายคู่อยากให้ไอหู ว่าน้องอดสู้ใจ จาง หากยังบ่พร้อมใจบ่มักจากมันเฮ็ดยาก น้องคือใครห่างห่างบ่สมหวังซ้ำยังขายหน้า คนซาเบิดบานว่าน้องมันบ่มี มือแต่งผ่านหนาวเข้าแลงหามือแต่งบ่ได้ เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบอกกล้าให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์ น้องถูกหลายคนตราหน้า ให้ฉายา ว่าไม่ อาดอง
ขอเสียงขางถุยโอ๊ย
ปรบมือ
โอ้ปรบมือ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
<laughs> ขอบคุณผู้ที่ทั้งบ้าน
น้องเฟิร์สพิชชาค่ะ
ครับผ ม
มารายงานตัวรายงานตนเป็นทางการเนาะคะเนาะหลังจากที่บ๊อบบ๊อบแบมแบมอยู่ในไลฟ์สักสักพักหนึ่งมาแล้ว
โอ้ย โอ้ย คักเนาะ
เพื่อนมันที่หลังเขาแต่งไปแล้วหลายคู่อยากให้ไอหู ว่าน้องอดสู้ใจ จัง หากยังบ่พร้อมใจบ่มักจากมันเฮ็ดหยัง น้องคือใครห่างห่างบ่สมหวังซ้ำยังขายหน้า คนซาเบิดบานว่าน้องมันบ่มีมือแต่งผ่านหนาวเข้าแลงหามือแต่งบ่ได้เลยนะ
สมน้ำหน้า
ว่าเอา บอกกล้าให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์น้องถูกหลายคนตราหน้า ให้ฉายา ว่าไม่ อาดอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ